สวัสดีครับโอ้โห MK1 ยาวนะ carbine ฮะไม่ใช่สั้นสั้นก็มีนะครับยังไงก็สนใจสั่งซื้อได้พร้อมกันฮะมีทั้งสั้นทั้งยาว <laughs> โอเคโปรโมชั่นบอกราคาไปแล้วครับ ไม่แพงนะครับท่านผู้ชมเพียง 4,100 บาทนะครับพร้อมส่งฟรีนะฮะก็มีโปรโมชั่นแถมไปเลยนะครับพร้อมเล่นพร้อมส่งนะฮะก็ 0.20 กรัม 2,000 นัดแก๊สลายพรางแบบยาวนะฮะ 1,100 นะฮะ EP 1,000แรงๆไปแล้วก็เป้า10 แผ่นพร้อมส่งฟรีโอเคนะครับไม่พูดพร่ำเพลงเปิดออกมาแววเลยฮะโอ้โหประมาณนี้นะครับสวยงามมีคู่มือให้ด้วยนะครับ MK1 นี่ก็เป็นงานไต้หวันเนาะงานดีบางทีก็หายไปนานนะฮะเราก็ไม่ได้สั่งมาเพราะว่ามันไม่มีของ นะครับฝากขายก็หมดไปอะไรก็ขายดีนะฮะเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะลืมนะฮะ โอเคนะครับ <laughs> กลับมาแล้วนะครับบีบีกันพะเยาเรา1169นะโอเคนะฮะ น้ำหนักสวยงามมากเลยโอเควางนี้ก่อนเอียงไว้ นี่ก็จะมีลูกแถมให้อีกหน่อยนะฮะจิลิตของเราแถมเยอะกว่า <laughs> มีประแจไว้ปรับอันนี้หน่อยเป็นนะครับคือเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับ อ้าวก็ทำการปลด magazine นะฮะก็ magazine จะอยู่ในนี้เนาะครับกดมานะฮะปุ๊บเนี่ยจะเป็นสไตล์เขานะครับผมแล้วก็ฉีดซิลิโคนแล้วแต่ฉีดได้ไม่เป็นไร นี่วาล์วจ่ายนี่วาล์วเติมนะฮะ magazine เขาจะเป็นโลหะแต่อันนี้เราจะฉีดก็ได้แล้วแต่เราไม่ฉีดก็ได้แล้วแต่ นะครับเติมแก๊สไปเลยนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ก็ประมาณ10 วิ1 2 3 4 5 9 10 1 2 3 4 5 9 10ประมาณสัก 4-5 รอบ10 90 1 2 3 4 5 9 10อะไรก็ว่าไปนะฮะหรือเอายาวๆก็ได้ ไปเลยก็ได้ <laughs> โอเคนะครับไม่ว่ากันก็เราก็สนุกสนุกกันนะโอ้โหนี่รูดหมดเลยยิงจนหมดนะฮะทดสอบเยอะ วันนี้เราทดสอบเต็มที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีฝนนะฮะก็ นี่ก็ให้ทุกท่านที่นะฮะก็ขอให้ปลอดภัยนะฮะไม่มีน้ำท่วมนะครับผมโอเคนะครับเราก็ยิงไปเลยตอนนี้ ตุ๊กมันก็ใส่คนละสไตล์กันเนาะ นั่นก็ไปอีกแบบนี่ก็ยิงไป กดแล้วถ้าไม่มีเราเนี่ยก็หยอดธรรมดาก็ได้นะฮะ ไม่มีเราก็ใช้มือหยอดนี้ก็ได้ ฮะหยอดเนี้ยเนี่ยได้นะฮะโอเคนะ โอเคเดี๋ยวผมวัดความแรงก่อนรุ่นนี้เขาว่าแรงเหมือนกันนะแต่เป็นยอดนิยมนี่คือล็อกได้นะฮะ ล็อกได้ฮะยิงไม่ได้นะฮะล็อกเนี่ย ตัวล็อกข้างบนนะฮะดันขึ้นคือล็อกตัวมันนี่พร้อมยิงอันตรายต้องหันปักกระบอกปืนไปทางอื่นนะฮะทางที่ปลอดภัยนะครับโอเคนะโอ้โหยิงเลย โอ้โหเสียงเบามากแต่ความแรงคงจะแรงนี่481เห็นไหมฮะ จุด 481.6 เห็นไหมเกือบ500 <laughs> มันแรงไม่เหมือนกับพวกก๊อกไอ้พีนะเพราะนั้นมันผมโดแบ็กมันสนั่นไหวแต่มันไม่แรงเท่า487โอ้โหจุด8โคตรแรงเลยนะน่าสะสมที่เขานิยมกันเพราะอย่างนี้แหละโอเคนะครับผมก็ทำการยิงเลยนะครับ แบบ smooth นะฮะนี่เรามีติดกล้องได้นะเราไม่ติดกล้องเราเป็นศูนย์ที่เขาให้มาก่อนนะฮะ โอ้โห ความแรงไม่ต้องพึ่ง โอ้โหเด้งมา ต้องระวังด้วย นี่ โอ้โห โอเคพอแล้วมันดิ่งมาต้องระวังด้วยช่างกล้องโอเคนะครับสนใจทักมาครับเพียง 4,100 บาทนะฮะพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีนะฮะเราบริการทุกวันครับสนใจทักร้านที่ร้านบีกันพะเยาสินค้าจะเติมสต็อกมาแบบ มามากมายนะครับโอเคนะครับพบกันใหม่นะครับพบคลิปใหม่ๆนะครับกดติดตามไว้นะครับครับช่องร้านบีกันพะเยาเรา